ทางผุนลุงรุ่นกับพ่อแล้วพี่น้องคืด <laughs> คืดว่าทางผุนกระจกคือกันจับถึกโตแล้วติลุงรุ่น
ซุ่นซุ่น
ซุ่นโอ้ ตัวใหญ่อยู่ มาหอดแม่มันสินสองแหลมเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้
รุ่นเดียวกัน
เอาสิไป
พี่พี่พี่เจ้ากระจกข้างใน
โอ้ยอย่าเบิ่งได้ล่ะอย่าใส่บ้านหลุดได้ล่ะ โอ้ยพี่น้องโอ้
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้า
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบางหน่อยครับ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านน้องน้อยจ้า
อากาศมันร้อนๆเลยอัน ชวนหมู่มาหาอยู่หากินหาแท่งปลาไหล
ไปพี่น้อง
เก้านี่ละ
ลุย สามทหารเสือ
ลงไปเร็ว
มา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 เร็ว
เด้ออาบน้ำเด้อ
เออ สามทหารเสือสอง สองสองชุด ชุดหนึ่ง
คู่กัน
ชุดหนึ่งกับชุดสอง
สามพุ่นน่ะ
อ่าบักหอยพี่น้อง เอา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 บักคนบักคนย่านน้ำตี เออไปไปไปเห็นว่าบักนมเย็นน่ะน่ะ บักนมเย็นมันลงแล้วเอ้ยกาแฟลงไปเร็วๆพาดพ่อหู้เหรอติบ้าปุ้ย
ต้องมาปุ๋ยไปจัดการ หู้แล้วแม่
เอาอยู่ทางคนติหู้
แม่น
ใส่หุ่นเจ้าว่า
โอ้
เจ้าที่มาน้ำกัน
บอบอ <laughs> พี่น้อง บ่ลงน้ำน้ำมูดอก ไปข้ามไปซะพวกนั้น ไป ตามทหารเสือก็ลอยตัว
หูมัน
จักหู้ล่ะ
ตะโกนมันจะไปอยู่
ปาดหูใหญ่ตัวนั่น
เดี๋ยวคุยกับเขาแจ้งนี่เดี๋ยวหูไหม
ตกแล้ว
จักหู้แล้ว
ไปก่อนไปก่อน
แต่เย็นดีครับพี่น้อง
ไปพี่น้อง
พ่ออยู่ติ
เย็นไป
พ่อแท่งอยู่ติห่อนห่อน กาดห่อนห่อนมา แท่งปลาไหลน้ำกัน ปลาโดด พ่อหู้ละติ
โอ้ย ตัวมันไง
สานี่มันแป้นแป้นพี่น้อง บ่ได้ลือสาหย่อนยากเนาะ
เลยพวกนี้รุ่นมาหือ
<laughs> ไว้ประจำติ มีบ่ได้ก็
หัวมันหกเลย
บัวเฮาไปใส่หมด
ไปฮอดผัก
อันนั้นลักกินหมดติปลา
สงสัย
แต่จริงก็หลายเถอะเนาะ นี่มิดซีรีบัว
นี่นี่หู้นี่ ยกมือนี่
โอ้นั่นหูในน้ำ
เห็นบ่
จังไหนบ่แท่งติ
พ่อบ่เนาะ ตัวบ่ใหญ่ดอกพ่อดีๆนี่นะ
กาแฟก็มาไล่วานสิเฮาสิหาหนู
บ่เห็นเลย
หาหู
กาแฟมาอาบน้ำลูกมา
บ่ยอมลงน้ำเลยกาแฟ
บ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ยไปจั่งใดบุ
หาหูไหม
สูบน้ำดูมันเลยรถมันเลยถอยบ่
อืมยับลงไปเรื่อยๆสูบน้ำออกมันยับลงไปเรื่อยๆ
แม่น ที่หลายเห็นหนูบ่ หึ
บ่มี
บ่มี ไปต่ำสิได้ต่ำสิได้ต่ำสิได้
กาแฟลงอาบน้ำแล้ว
มันจะว่าน้ำไอ้ต่ำสิได้
น้ำเย็นอาบไปบักน้ำเย็นฮะ
ไอ้ต่ำสิได้
น้ำเย็นอาบแล้วตัวนี้เปียกหมดยอดที่นี่โอ้เดี๋ยวบักโคนติ
อาบแล้ว จริงจริงไอ้ต่ำสิได้ต่ำสิได้
บักโคนไปใส่นอบักโคนยานน้ำ
เฮ้ยต่ำสิได้บ่หิไอ้ต่ำบ่หิไปหาดิกันดื้อ อาบน้ำเอ
บักโค้นยานน้ำไปแล้วพุ่น
ยไปไป บ่ซ้ำข้าหมามาอาบน้ำห้อง
<laughs>
บ่ท่วม
ไปไปไปหาเบิ่งเรื่อยๆ
เอาเลยจกเลยจกเลย
ไหนล่ะ
มามามาให้ข่อยอัน
ไหนล่ะไหนล่ะ มา
จกเลยเบา จกโดด
เลยจกเลย
เดี๋ยวข่อยซ้ำเขี้ยวบาดกัน
อยู่ถือมองกังละปานนั้น
เห็นปะ
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
กังอยู่ในถุงกันเด้อ
โอ้ย
อืม <laughs> ให้พอกัน <laughs> ให้ซ้ำกันให้ซ้ำกัน เดี๋ยว
ถือพวกกันบ่ดินเด้
ยักแล้ว
จกเลย
เดี๋ยวอย่าเฝ้า
อืม เห็นปะ
ยัก
อืม
แม่นอยู่ดอก
เอานี่นี่มัน จก
แม่น
จกมาปุ้ยจก
เสียงพอดี
บ่ได้เอาเสียมมานำติ
ไปเอา
ห่วย เสียมเสียมมันว่ามานำเจ้าของติพี่น้อง
เลิกเติบอยู่ได้นี่
ทางผุนลุงรุ่นกับพ่อแล้วพี่น้อง
ขึ้นคือกันล่ะ
คืด <laughs> คืดว่าทางผุนกับจกคือกัน แต่ว่าเสียมเขาท่านมา
ทางนี้กระจกทางนี้กระจก
เอาเสียมกัน ยึกไว้เพียงใดทางนั้น ไปเบิ่งทางนั้นกัน
ถึงแล้วติ
ทาง
บัว
เบิ่งทางนั้นกันพี่น้อง
กังน้ำในเด้อ
ทางนี้ล่อเสียมจักหน่อยก่อน
เอากังไปแล้วนี่ยา
เอาเอากลางน้ำตีถอยกันกัน <laughs> พี่น้อง
มันดิ่งเกียน
เลิกคักติ
แม่น ยังท่านได้ถึงอยู่
เสียมก่อน
โจกเกี่ยวปากกัน ถ้าเสียมน้ำเบาปุ๋ยพุ่นล่ะบุ้งส่ง
อืม จับถือโตแล้วติลงรุ่น
ซุ่นซุ่นแม่นอยู่
ซุ่น
ตัวบ่ใหญ่ดอกงามนี่ล่ะ
แสดงว่าแมนอยู่กัน ซุ่นแล้ว
ตัวพ่อดื้อๆนี่ล่ะ
อืม อืม
ถือหัว
ถึงหัวเลยติทางนั้น มา อืม
อืมหลุดพอดีทั้งนี้
เพิ่มเอาเด้อ ถ่าก่อนเด้อ โอ้
อืม อืม
ตัวใหญ่อยู่
ตัวพ่องามนี่ละ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้องโอ้
อืม
หอมงามนี่เอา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 ลงนั่น
มา เอา
อาด
นำแล้วหนึ่งเต็มพี่น้อง
เอาหนึ่งตัวหนึ่งเต็มโอ้
งาม
เอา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 
เอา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 
เป็นไง มันคือหาวแท้
อ่าหนึ่งตัวแล้วครับ
เดี๋ยว ไปเบิ่งของแม่วัดศิลป์บัดนี้พี่น้อง เอาถุงมานำ กังมาพร้อม มาหอดแม่วัดศิลป์สองแหลมเลยพี่น้อง
เอาไปเลยตี โอ
โอ้
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียว้กัน
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
เอาสิไปใส่ขึ้นทั้งทั้งก่อนติ
ไปกันทั้งเทิงกันไป
เอาเอาเอา
เอาเอา
ไป
พี่น้อง
เอาใส่ปะ
ถอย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 
เอา ถอย
พี่น้องมา
ถอยถอยยันบ่ได้
แต้มสองมาแล้ว
เอา รุ่นเดียวกัน
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วรุ่นเดียวกันแมน
โอ้ยพ่องามๆนี่
ป้าปุ๋ยไปหาเสียมหัวใจมา
พ่อดูค่อยๆนี่ละ
เออ มาเด้อบ้าปุ๋ยได้แล้วเอาเสียมมาพร้อมรถเขาจะพ่อตัวรุ่น
ไปเฮา
ไป
มือนี้เบ้าปุ๋ยปากไว้ได้แค่
สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว
น้องแต้มแล้ว
ได้น้ำแต้มมาแล้ว
อย่าอย่าฝ่าเว้า
เจ๊
แล้วก็สิว่าอันย้อนใส่เล่าไปอันเอาเสียม
แม่น จำพอเรามาอ่านท่าน
สงสัยอยู่นี่เจ๊
<laughs> ไอ้
หมู่ติ
ไปเฮา
เพิ่นว่า เกมนี้บ่ทันได้จบ <laughs> อีกหลายเกมอยู่ เอา ไปไป มาแล้วพี่น้อง
นี่ก็หูใหญ่อยู่เด้
ฮะ ตรงนี้ก็หู้คือกันติ
ถ้ามันหูตัวนั้น
เออ
เนี่ย
เห็นบ่
จักจัก ก็ลอง
ที่ไข่ที่หมองแท่งก็เย็นดีอยู่ พี่น้อง <laughs> สิบ่ได้ฮ้อนแดดปานใดต้องเล่นน้ำเล่นน้ำต้องแท่งไป
สิ
อยู่นี่ห
อืม
ขึ้นโคก
กแรกกับพ่อดันได้ยีดิ
ขึ้นโคกบ่ไหวดอกหนิ
อืม อากาศดีๆมุดน้ำปูดปูด อืมนั่น <laughs> ว่าลองมุด
กว่านะ
เที่ยงลงสี่ก็ได้
ต้ม
ฮะ
เป็นยังไงพอหู้แต่มองนี่คือลุ่ม
พ่อหูอยู่ไง
อืม
โอ้มันเป็นผงแห้งตัวนี้
แม่น
โผงมันเลยติ
นี่เป็นผง
แม่นเป็นเชือกแห้ง
อืม บัวบัวเลยติ
เป็นตึกแท้
ไปเลย
ไปที่นี่ปะนี่
ง่ายซะ
ยายสาพี่น้อง
ขอบคุณค่ะแบบใหม่พัชรีสิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปบ้าปุ้ย
เอาแม่ปุ้ย
ขอบบ่ได้ดอก
<laughs> เป็นเนาะเป็นก็โมติขอบคุณค่ะเพิ่นเป็นติปะขึ้นสาแม่น้องไฟเฮาบ่นี่
พุ่นละ
สิว่าขอบคุณค่ะอีหยัง
เดี๋ยวของเฮาบ้านใดน้ำมูจักตัวอยู่
ติก็เลยบ่ได้ขอบคุณค่ะ
มาขอบคุณนี่หยัง
ปะปะ
ไปไป
โอ้
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ เบ้ยพากันมาสีดป่าได้จักโตแล้ว
โอ้โห
จักโตไป
มามาแล้วไปไปไป
ไปได้จักโต โอ้ยนี่แหละมันมัน โอ้ยามา เอาโอ้ระวังขอนเด้อบักลา
ร้องบักหอยบักหอย
ขอนไหลเด้ บ่
เข้าบ่ได้นั่นยามแค่
ขอนไม้อัน ขอนไม้ก็มีขอนไม้
แม่
แสดงว่าหมู่บ้านก้อนนี่พากันมาเล่นน้ำเล่นนี่ห้อยห้อยอยู่นี่แม่นบ่ฮู้บ่ได้เล่น
ก็มี อืม
โว้มันก็มา
เห็นปะ เนาะ
แม่นบ่
เฮ้ย
เออ
ของก็มาแล้วนี่เปียกอยู่
อีแท้รักมาเล่นหลายรอบแล้วว่า
ของก็มา
น้อง
หมู่บ้านบ่ได้ลง
มาแท่ง
แล้วเขาก็มาเขาก็มา
ลองสาแม่น้องไผ่พี่น้องบ่นี่ ฮะ
สามแม่น้องไผ่
พ่อจักหูบ่
น้อง สามแม่น้องไผ่ก็เย็นดีคือกัน
สานี่ละ
มันเลิกมาอยู่
บ่ได้ติ
เย็นดีปะยังแล้วสานี่น้ำมัน
นี่ฮู้ว่าแตะเกาอยู่แก่นี่บ่ฮู้ไปเลย
งามซ้ำ น้ำเป็นตาอาบดีพร้อม
หึ
เห็นแล้วเนี่ย
มีหูบ่
ไอ้เดี๋ยวคนผิดอะไรเนี่ยนี่
ไปเฮาย้ายไปพุ่นต่อไปสวนนินผาลำต่อไป
ไปใส่อีกแล้วบัดนี้เฮา
สวนนินผาลำแล้วมันบ่มีไหม
สานี่บ่หมานเจ้าของบ่อยู่พี่น้อง
แม่นเจ้าของบ่อยู่
<laughs> เจ้าของบ่อยู่เลยบ่หมาน
เจ้าของก็นั่งอยู่เธอเลยยังบ่
<laughs> พูดเจ้าของ
ปานนี้เหรอยังว่าอยู่
ไอ้สายแต่ผาลำเฮา
ทางบอกก็ เลิกบ่
สาเก่าสาเดิม พี่น้อง นี่อย่างนี้บ่อนวันป่าเอ้ยโอ้มกบติ
อิหยังอ่ะ
โอ้ จุเทียอยู่แจนี่ละ จุเทียอยู่แจนี่ละ
เก่า
ปีนี้แรงคักพี่น้องเอ้ยกล้วยเฮาก็ หน่อยจ้อยลงมืด
โอ้เอาแม่ไปเหยียบ
น้ำฝนบ่ตกจักเทีย ไอ้เนี่ยมีน้ำสาพอได้สูบขึ้นหัวต้นไม้ ต้นไร หดข้าวเดียวก็แห้งคือเก่า หอยต้นแมวจิน
หอยไม่ ตัวพี่น้อง
หาหูมันก็เข้าอยู่แถวนั้น
อ่าหู โอ้
สุเทียอยู่แจนี่ล่ะ
เหี้ยหูบักใหญ่
ติ
แม่นบ่
เนี่ย
นั่นยาว่าสุเทียอยู่แจนี่
เนี่ย
อืม
<laughs>
ยาไปไทย
ไอ้ถือคัก
หาใช่ถือแท้
หอยก็หลายต้น นวลหูบักใหญ่ต้น
บักใหญ่ตึงบึนแล้วหาแปลวกัน
ยาก็ได้ยินเสียงได้บางหัน
ยังอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นมันถุงยาง
ติ
แม่น
เสียงอู
ถุงยาง มันลานอืออือมันสิละกู
อืม
ไอ้แท่ง
เนี่ยลึกๆลงไปลง ดังไป
เนี่ยเลิกๆอยู่
ปีนี้บักม่วงว่าเป็นหน่วยพี่น้อง
คนละโต
หื
ฟังหันมันห้องอยู่สิ
แม่ต้องไอ้เบาผู้เดียวติ <laughs> พี่น้องว่าพี่ฟังนำติ
ผู้เดียวเอาตีหนอนนะ
บักม่วงมันบ่เป็นหน่วย
จมหรือมอง
มันสิแล้งหรือมันสิฝนดี คิดว่ามันสิแล้งพุ่นล่ะคือฝนบ่ทันตกจักเที่ยพี่น้อง สุดเที่ยบักม่วงเต็มปีนี้เหลียวไปเห็นสองหน่วย
ปีนี้ว่าเป็นหน่วย
เอ้า
เห็นเห็นสองหน่วย
แม่น ก็เลยว่ามันสิแล้ง
นั่นอืออืออยู่
โอ้ยเสียมือเลย
อืม
เป็นจังไดทางแท่งปลาไหลกันพี่น้อง <laughs> เรื่องบักม่วงบ่มีผู้ฟังนำแล้ว
กกกกกก
<laughs> นั่น
เป็นหยัง
มะนั่น เสียงบวกบวกอยู่
ถุงสิ ถุงยาง
บวกบวกอยู่
เออแท่งจะถุงยางนะ
เนาะ
เห็นหางละติ
มันอวยอวยโตปัว
ฮะ
โอ้ยโตจิ
อวยโต
ฮะ
บึบบึบปะนึง
นี่เห็นเห็นหางแล้ว
อวยขึ้นไปพุ่นล่ะปัว
ฮะ
เอาเลย
นี่หูมันติ
แทงเลยแทงเลย ตัวนี้มันพูดข้างหลังกันเด้อ เดี๋ยวมันผงมาก
ไปใกล้ๆพี่น้องไปใกล้ๆหาหูยาบ้างนั่นเลย
เอา พี่น้องเห็นบ่
เห็นหางเสียไป
เห็นมันมันเปลี่ยนกลับโตงสิเลยว่าหั่น
เสีย
หูมัน
เออกูแท่งทั้งน่ะบัดนี้
ปาด
ทำไมมันเขาไป
เห็นหางขึ้นมานี่แล้วมันบ่
แม่น
โอ้
ท่านไหนออกเด้นี่
บืนในบ่
เอาหางมันขึ้นมานี่
ขึ้นมานี่แล้วเนี่ย
มันมีบ่มีเปียวเดีเนาะ
บ่บ่บ่ท่านไหนออกเด้
แท่งขึ้นมาแท่ง
เดี๋ยวเรา
น้ำยังสีท่านไหนออกตรงนี้
มันท่านบกลงไปเนาะ
แม่นมันมันแบบว่า
น้ำยังอยู่อยู่
บุ่นบุ่นสิแม่มันยังอยู่นี่ล่ะ
ตามสันนิษฐาน
แม่น
บ่น้ำท่านนี่บกลงไป
แม่น
แล่นออกน้ำก็ต้องแล่นลงไป
ตีออกเด้อปู
เอออยู่พี่อยู่
จากละฮะเทียมันเลย
เต็มเต็มเลยตี
มันเป็นโอ้ลงผีแม่ปูเอาตีนออก
เห็นหางใหญ่บ่
ไม่นี่ตี
ตัวใหญ่อยู่ได้ไง
อืมบางหูมันก็เป็นตัวใหญ่คักนี่พี่น้อง
เอ้ยไปไหนเนาะ
มันเข้าไปเลิกแล้วบ่ฮะมันอีหยังจะได้เด้งดึงดึงอยู่นี่เอ้ย
พี่น้องมันหันมันขึ้นมาหูนี่
มันจะหมุนไปได้บ่พอ
มันแบบว่า
ลงไปอีก
มันขึ้นมา
อืม
เห็นมันหมุนกับตัวอยู่
เห็นเห็นมันกลับตัวกลับขึ้นเลยเนาะ
ตัวใหญ่
มันตื่นคน
โตกับใจอยู่
อืมกลับขึ้น
แล้วพอดอกคนว่า
คนว่า
พูดน่ะพูดน่ะเสียงเด่นเสียงแท้ถือโพ่งมัน
หูมัน
ไปไหนเนาะตื่นกันนี่ยัง
นี่มันกันนะ
เดี๋ยวกูบ่เห็นไหมมันขึ้นโน่นพุ่น
แม่นบ่
เบิ่งเสียมันถือหัวมัน
คือเลยเนาะ คือโยเสียมาก
เอาหยังเสียมติเดี๋ยว
ไม่เหนียว
ไม่เลย
เห็นไหมเห็นไหม
เรื่องไหนเห็นโตติ
เอาเลย
เห็นโตติ ฮะเห็นโตเห็นหยัง
แค่มือบ่ท่านเห็นโสมดอก
ติ
แต่ว่าหันเห็นคัก
เดี๋ยวมันอยู่เปีย
อยู่พุ่นล่ะปลาไหล
ๆปูผีหูมึงไง
เด้
ไม่ไต่ไม่ผี
หืม
ปูปูนั่น
เอ้าหยัง
หยุดหยุด
นี่
หยัง
ปูแท่ง
ว้าวว้าวว้าวโอ้ยพี่น้อง
โอ้ย
ไม่หยังเลย
ปลาไหลแล้ว
ปลาไหลอีหลีติ
คือบ่เหยียบเปียวไว้
ปลาไหลเลี้ยงเด็กกับปลาไหลก็กักนี่แล้ว
ติเฮ้ยมันสิแห้งแท้
ปลาไหล
โอ้ยพี่น้องโอ้ยเนาะ
เหยียบเปียวไว้
คนละตัว
เสียดาย
เอ้ยงัดออกเสียเปียงนี่แม่
มันออกจากนี่ติคั่น
คนละอัน
เอ้ย
หุ่นบ่
คนละตัวอันนี้มันตัวนี้ตัวบ่
ลงล่าง
เจ้าปู
แท่งเห็นโตมอยู่เงิน
จังว่ามันยุ่นยัดยุ่นยัดอยู่เด้
ออกนี่แม่หูบ่ไงมันหูนี่บ่
เฮ้ย
เพราะว่ามันดิ้นแม่จะแท้ขนาดมันดิ้น
เออ
โตเงินเป็นไงโอ้โตสุดถือกินหือ
เบิ่งหูนี่ข่อยแน่มันคือไงแท้
เฮ้ยตัวออกว่าหันบ่
โอ้เนี่ย
มันออกให้แล้ว
โอ้ย
พี่น้อง
ก็เห็นตัวมันว่าหั่น
ออกหูใด
ใบถือตัวมันแล้ว
เกียดนั่นคือโฟก
รวยเลยติ
ใบติดตัวมันเลยเด้อหั่น
เอ๊ะ
มันบ่ใหญ่ดอกต้น
พี่น้องเด้อ
เฮ้ยหม้อห้องพอกเพิ่น ปูจับถือเสืออยู่วะ
จับปลาไหลได้ด
แต่มันบ่ทันมัน
ำอืม อืมแล่นก่อน
สิได้เท่นี่บ่ฮู้
ได้เฮ่บ่ได้เฮ่มันรุ่นน้ำกัน
ถือไป
ถูกบ่
มันยังวะ
ถือไป
บ่ขี้ดิน
เป็นทางไหนเป็นทางไหน พี่น้องอยู่บ่ อยู่บ่อยู่บ่ อยู่บ่ บ่อยู่ติ
มันไปทางไหนนั่นมันไปทางทาง
ให้ความถอด
บ่อยู่แล้ว
นี่แล้ว
ถือวะ
บ่ เอาเลย แท่งเนี่ย มันเลียดมันทางฝุ่นเลย
ถือไป
เดี๋ยวก่อนแท่งทางฝุ่นเอาเอาไงไงเดี๋ยวกันนี่ไปถ่ายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยสิ
ไปทางใด แห้งก็พี่ไปเร็ว
ตัว
ลงหลัง
ยังยังสวดอ่ะ
หอย คนไม่ป่วย
อืมมันมานี่เด้
พี่พี่พี่เจ้ากระจกบ้างแน่คุณ มันออกแล้วคุณมันลงหลังคุณ
อืม หืม วางไหนเอาหยังบ่นี่ เอากังหรือเอาเสียม
เอากลาง
ติ
กลางมากลาง
กังทั้งเสียมติ เอาเอาเอา
เอาเบิ่งเนี่ยล่ะ
เฮ้ย โอ้ยอย่าเบิ่งได้ล่ะอย่าใส่บ้านหลุดได้ล่ะโอ้ยพี่น้อง
เอามันอยู่เด้อ
อยู่วะ
เอาเอาเอา
ซอยข่อยซอยข่อย
ใส่กันใส่กัน
เอามือข่อยเด้
โอ้
อย่าฟ้าว
โอ้ยมันห้องมาขันมันห้องอยู่นี่ก็สิแม่นตัวนี้เนาะ แม่พี่น้อง เฮ้ย
ตัวตัวใหญ่กว่าหมูตัวนี้
โถ
ซอยกันมันได้เด้อ
โอ้ อย่าเด้อ
แน่น
แน่นเลยปุ้ย
โอ้ยพี่น้องโอ้
มือ
ปา โถโถโถบัดนี้เอาหยังบัดนี้ จับดีดีดีห้ามหลุดเด้อห้ามหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาถุงจะเข้ากัน
ถุงมาถุง
หาถุงก่อน
เจ้าขึ้นไปพุ่นได้บ่ เจ้าจับเลยบ่
มามามากัน มามามา มา
เอาเอาตัวหม้อจับให้นะ
จับหยัง
จับอะไร
บ่เหลียวมามามาพี่น้องมา มามามา มาปีมา มาปีมาปีมาปีมาหาถุงมาหาถุง เดี๋ยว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 เสียถุงเฮา เฮ้ยบัดนี้จังเป็นบาได้พี่น้อง พูดอ่ะเฮ้ยตัวบางหันมันสิบ่ใหญ่ยังสี่ติล่ะมันดิ้นออกบักแห้งหนึ่งเนาะ โอ้ยล่ะ เอาขึ้น
ผู้แท้เขายังไม่จมอยู่
รุ่นเนาะผู้รุ่นนี่ล่ะเอา พี่น้องเออ เอ้ย พูดอ่ะเอา เอา สามตัวแล้วโอ้หมานหมานหมาน ไปที่นี่ไปเบิ่งอีกพี่น้องหูนี่ข้างในคักปาด
แม่นดีเด้ มาเด้อเบาปุ๋ยใหญ่คักใหญ่แน่เด้อหุ่น
โอ้โหมาเด้อบ้าปุ้ยมาซอยกัน
ทำหันละ
สามคนเด้อพุ่นนี่
นี่นี่หูหนึ่ง้
โอ
โอ้เป็นเถี่ยมตัวนี้
หูแปวนี่
เปลี่ยนวินลินอยู่พุ่นน่ะ หูบักใหญ่
หาเปียวมันก่อนหาเปียวมันก่อน
อือ
ระวังนะ
หาเปียวก่อน
นี่ข่อยเห็นแปวแล้วนี่
นี่หูหนึ่ง
ไหนล่ะ
แม่นนั่นล่ะข่อยจกแล้วหัน
โอ้
นี่
เออ
เปียวตินั่น มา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 
อย่าไปอย่าไปเอาแหลมเอาแหลมลงล่างนะ
เหยียบจังไหน
ฮะ
เป็นเทิงกับว่านี่
เออ
เดี๋ยวมันหลัง
เอา เห็นหูแล้วเห็นแล้ว
โอ้มือข่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไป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 มาทางพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเหยียบไปอยู่นี่
หยุด
เดี๋ยว
แท่งแท่ง
เหยียบปะ โอ้ยออกไปนี่
มองไหน
ทางพุ่นทางพุ่นละเราทางพุ่น
ออกไปเพี้ยออกไปเพี้ย ออกไปทางพี่บ่
ข่อยก็บ่กล้า
มาทางพี่แม่สีนะทางนี้
นั่น เดี๋ยวมือข่อย
ถอยถอยถอย
โอ้โอ้
แทงทางพุ่นแทงทางพุ่น
โอ้โอ้ไม่หยัง
ไปเหยียบเหยียบไปอยู่นี่หูนึงนี่
เอ้ยแทงแทงแทง
โอ้ย
โอ้ยออกแล้ว
ว้าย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 ้
โอ ย
ออกดิ
ออกไป
ออกแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่
สัตว์ดวงออกเลย
ปลาแท่งสุยมัน
โอ้โอ้โอ้มา
เออ
เจ้าเอาตีนออกเฮ็ดหยังก่อน
เสียดายแท้
ออกจังไดมันต่ำบุ่มบอกเลยอ่ะ
โอ้
ปลาปลาไหลตำ
พี่น้อง
อี
เห็นแต่หางบักใหญ่
เนี่ยมันเปียกปูนโซโบอยู่นี่นี่หูน
ตัวเท่ากันล่ะบังหันน่ะ
พูน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียดายเสียดาย
นั่น
อุตส่าห์ว่าสิจึกทีเดียวมันบ่แม่น
เฮ้ยพี่น้องเนาะ
มันออกแล้ว
เฮ็ดจังไดได้เอาไหมเอาหูไหมหูไหม
บ่เป็นหยังให้มันมาอยู่
เฮ้ย
โอ้ย
ตัวเท่ากันล่ะบังหันน่ะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เห็นแต่หาง
ปลาตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่ดอก
ใหญ่คัก
ตัวสำคัญล่ะตรงใหญ่
ไม่ยัง
แท่งซื้อนี่น้ำพุงจ้าขืนซื้อนี่อีกไหมปุ๋ย
เอามันยังอยู่ติมันไป
นี่ไหม
ให้มันอยู่มันอยู่
นี่ไหมซื้อนี่ไหมนี่ไหม
ไปหมุนอีกติ
เอา
แท่งซื้อนี่ไหมน้ำพุงจ้าขึ้นนี่อีกมั้งเห็นไหม
ถือหูมันติ
มันถือหูบ่
อืม
เนี่ยซื้อเนี่ยเนี่ย
ก็ละตัวสิปาน
นั่น
นั่น
ถือหู
นั่นนั่น
เห็นบ่
ซื้อดอก
ถือหูมันตี
คนละตัว
แท่งมึงน่ะคนละตัว
คนละตัวเนาะ
เอา
เอาพี่น้อง
อายุไกลก็มูดอกพี่น้องมื้อนี้ประมาณน้ำมู
เอ้ย
สุ
เอา
สุเทียเพิ่นเป็นพระเอกเด้
อืม
มื้อนี้ได้เป็นตัวตลก
เออ
ที่
เอาพี่น้อง
เปลี่ยนกันเป็นพระเอกได้ไหม
ไปที่มัน
แม่นสิได้หาคนติพี่น้อง
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
อสมที่มัดไว้นี่
บ่แล้วบ้าปุ๋ยแล้ว
เตี้ย
จูพักคักๆกันแล้วมัด
อืม
ว่ามันว่ามันอสมมัดไว้คือที่โพดที่โพดแต่แสดงคือดิ
บ้าปุ๋ย บ่
เราก็ย่านออกคือกันแหละเนาะตื่นเต้น
<laughs> บ้าปุ๋ยเอาใส่
อืม
คือกัน
อืม
มันถึงได้ยากเลย
โอ้ยล่ะก็ม่วน
นั่น
อันแท่งผู้เด้ให้นี่พี่น้องรุ่น
โอ
แน่
ผู้รุ่นนี่ล่ะ
แม่
ซ้ำกันแล้ว
<laughs> ได้สิได้นออยู่
เอ้า
เอา
เอ้าพุ่นน่ะ
เขาได้สามตัวติ
สามตัว
ก็สามได้ล่ะ
สามตัว
ติอุ้ย
โอ้พ่อต้มอยู่ดอกเลย
เอา
ตัวนี้ผู้ใด
ก็ได้
พออยู่
ได้นอ
พุ่นน่ะ
เรนอ
พ่อต้มอยู่พี่น้องเอาถือคนละตัวจับเอา
สองตัวนี่ อืมเอาคนละตัวอยู่ดอก
ให้ให้ให้
<laughs>
อืมเอานี่
คนละตัว
เฮ้
ต้ม
ก็ถือว่า ก็สิพ่อได้อ้อมแรงพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ดอกก็แม่นนั่นก็ได้ก็ถือว่าใครอยู่มือหมานมือบ่นี่ก็ถือว่าใครอยู่พี่น้องพ่อได้อยู่ได้กินเอาจังได๋ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮากดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ดีมีแรงเด้อครับแรงนี้มื้อนี้
เห็นปลาไหลหน่อยเด้อล่ะ
จังได๋ก็โอ้ยปลาไหลเมียนเนี่ยมันสิออกมากันเอา
ให้พี่น้องเบิ่งตะเวนตกดินเถอะเนาะอืม
เตี้ยเอาส่ำนี้ล่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าบ่ได้เบิ่งปลาไหลหน่อยได้บ่าปุ๋ย
ปลาไหลหน่อยมัน
เบิ่งเบิ่งตะเวนตกดินตะเวนสิตกดินสิฟ้าว
ปลาไหลทางนั้นหน่อย
พี่น้องพาพี่น้องเบิ่งตะเวน
เมียแม่พี่น้อง พุ่น
มาใบเบียงกัน ยังว่าสี่ใบเบียงไปเมื่อกี้
<laughs> ตั้งตะเวนเบิ่งตะเวน
ไปเนาะ